ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ BangDul แล้วก็ขออภัยกับเสียงไก่ด้วยนะ เพราะว่านั่นแหละไก่มันขันนะก็ต้องเข้าใจนะ โอเค ก็จากที่ผมได้โพสต์ไปกับโพสต์ที่แล้วนะครับว่าอ่าผมจะทำคลิป Q and A ฉลอง สองพัน ผู้ติดตามทั้งในเฟซและก็ใน YouTube นะครับ โอเค วันนี้ก็ถึงแล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ ถึงตอนนี้ โอเค แล้วก็ตามสัญญาครับ คลิป Q and A ถามตอบกับ BangDul นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากันเลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามากับคำถามแรกนะครับ ทักษะในการเรียนภาษาอังกฤษของพี่บังหน่อยสิ ก็ทักษะในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือถ้าบอกตรงๆเลยก็คือ อ่า ที่โรงเรียนน่ะ แทบจะไม่ได้ความรู้อะไรมากมายเลย อันนี้คือตรงๆนะ ถ้าเอาแบบตามส่วนตัวของบังนะครับ อ่า บังเนี่ยเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตนเองซะมากกว่าซะส่วนใหญ่นะ ก็จะเรียนใน Facebook มันมีคลิปสั้นๆนะ คลิปสามนาทีห้านาทีเนี่ย เราเรียนได้เลยนะครับ เออ มันเอาไปใช้ได้จริงอ่ะเนาะ อันไหนที่เราสนใจเนี่ย อันไหนคำไหนที่เราสนใจเนี่ย เราก็สามารถคลิกแล้วก็เรา เอ่อ ดูในเวลาระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็มันสามารถเข้าในหัวเราได้เลย แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราต้องเอาไปใช้นะครับ นั่นแหละสำหรับคนที่อยากจะเป็นภาษาอังกฤษจริงๆครับ ก็ต้องจริงจังกับมันหน่อยเนาะ โอเค ก็สรุปง่ายๆนะ บาง อ่า ก็เรียนด้วยตัวเองนะครับ เรียนในออนไลน์เนาะ แต่ว่าในโรงเรียนเนี่ย มันก็คือการที่เราดึง อ่า ความสามารถของเราออกมาใช้แค่นั้นเอง แต่ว่าความรู้อะมันก็ อ่า ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ จากที่โรงเรียน โอเค คำถามที่สอง กว่าจะมาถึงจุดนี้เจออะไรมาบ้าง อ่า ถ้าให้พูดถึงบริบทของการทำโซเชียลมีเดียใช่ป่ะ ก็กว่าจะมาถึง สองพัน ซับ อ่า สองพัน ไลค์ในเพจเนี่ย มันค่อนข้างยากซะทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่ายังไง ตอนนั้นก็อย่างกว่าจะก้าวขึ้นมาได้ถึงตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ นั่นแหละ อ่า ระยะเวลาที่ทำอ่ะก็หลายเดือนเหมือนกันกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ อ่า เขาถามมาคือ อ่า ได้เจออะไรมาบ้างก่อนที่จะ อ่า ถึงตรงนี้ใช่ป่ะ ก็เนาะ ผมก็คิดว่าหลายๆคนที่ทำในด้านตรงนี้มันก็จะมีหลายคนที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเรา แล้วก็อาจจะมีคนที่เห็นด้วยเนาะ แต่ว่าในส่วนของ อ่า คนที่เห็นด้วยอ่ะ เราก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่ support นะครับ ทุกๆคนที่เห็นที่แบบ support กันเนาะ แต่ว่า อ่า ส่วนตัวละผมก็เคยเจอแบบคนที่แบบอย่างนั้นนะ ดูถูกกันนะครับ ใน ใน ในร่วม ในตอนที่แบบเราเริ่มต้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วแหละเนาะ มีคนชอบ มันก็ต้องมีคนไม่ ไม่ชอบ ใช่หรือเปล่า อ่า ผมที่เคยโดนดูถูกเนี่ย มันจะมีทั้งคำพูด หรือว่าอาจจะเป็นแบบสีหน้าท่าทางนะ ผมเจอมาหมดแล้วนะ แม้กระทั่งเพื่อนด้วยกันเนี่ยก็ยังโดนมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เนาะ มันไม่มีอะไรที่จะไปเปลี่ยนความคิดเขาได้นอกจาก อ่า เรา เมื่อเราประสบความสำเร็จเท่านั้นน่ะ มันถึงจะไปเปลี่ยนความคิดเขาได้เนาะ ดังนั้นน่ะ ใครที่กำลังทำในจุดนี้อยู่ก็ บังก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ทำต่อไปนะ โอเค ไปคำถามต่อไปกันเลยนะครับ ส่วนคำถามที่สามนะครับ ความสำเร็จใน mindset ของ BangDul โอเค ก็สำหรับความสำเร็จใน mindset ของผมนะ คือยังไง อย่างที่ผมได้บอกไปหลายๆครั้งแล้วนะว่า ถ้าเรามีความฝันแต่เราไม่ทำมันน่ะ โอกาสมันเป็นศูนย์ทันทีเลยครับ ดังนั้นเนี่ย ความสำเร็จของผมอะผมคิดว่ามันมีอยู่สองก้าวนะของผมก็คือ อ่าในเมื่อเรามีความฝันแล้วเราเราต้องสลัดความคิดที่ว่าเอ้ยกูทำไม่ได้ว่ะแบบมันแบบเราต้องสลัดข้ออ้างอะทิ้งออกไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็เราเริ่มเริ่มเดินออกมาล่าความฝันนั่นแหละคืออ่าขั้นแรกแล้วของการที่จะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเราอ่าเริ่มตามตามความฝันนั้นเนี่ย โอกาสมันมีที่มือแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างเรามีแค่ความคิดอย่างเดียวแต่เราไม่ทำ นั่นแหละคือศูนย์ นะครับดังนั้นเนี่ยก้าวแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราเราจึงต้องอ่าสลัดความคิดแย่ๆออกไปนะครับแล้วก็เราก็อ่า ไล่ล่าตามมันเลยดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นก้าวแรกของเรานะครับก้าวแรกสำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยพอไปถึงก้าวที่สองเนี่ยพอถึงก้าวแรกแล้วมันก็จะก้าวไปสู่ก้าวที่สองก้าวที่สองเนี่ยก็คือไปถึงเป้าหมายที่เราได้วางไว้นั่นแหละคือประสบความสำเร็จครับแต่ว่าตอนนี้ของบังเนี่ยเอ่อบังแค่คิดว่าของบังเนี่ยแค่ก้าวแรกเองนะครับที่ยังไปที่ยังมาถึงแต่ว่าขั้นที่สองเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับส่วนก้าวที่สองของปีนี้คืออะไรรู้ไหมก็คือถึง ห้าพัน ซับโอเคก็อ่าอินชาอัลลอฮ์ปีนี้เราจะบรรลุทุกข้อนะครับอินชาอัลลอฮ์โอเคแต่เรามาคำถามต่อไปเลยเนาะบังจะมีแฟนหรือมีเมียครับอ๋อคำถามนี้แบบ ยังไงดีอะตอบตอบยากไหมโอเคไม่ก็คำถามนี้นะอ่าจะมีเมียครับอ่าตรงๆนะจะมีเมียไม่ไม่มีแฟนดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวผมบอกนี่คนว่าจะวอเราะไหมไม่หรอกครับจริงๆผมไม่ได้เป็นคนวอเราะอะไรขนาดนั้นนะครับก็ อ่าที่ถามว่าทำไมจะมีเมียก็แบบแล้วมันมันมีเมียมันมันอยู่แบบถูกต้องนะครับแบบไม่ได้ไปผิดอะไรเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเมียแล้วมันมันถูกต้องแบบเมียเนี่ยจะเป็นแบบสิ่งที่ถูกต้องนะเราอยู่กันแบบถูกต้องดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าแบบ เออเราอยู่กันแบบถูกต้องเนี่ยเราจะทำอะไรมันมันก็จะขึ้นนะครับ เออถ้าเราอยู่แบบไม่ถูกต้องเนี่ยเราทำอะไรมันมันก็จะยิ่งต่ำลงยิ่งต่ำลงผมผมคิดอย่างนั้นนะโอเคก็สรุปก็คือจะมีเมียนะครับโอเคไม่เอาแฟน จัดการกับการเขินกล้องยังไงก็ถ้าเอาตามตรงนะก็คือผมเนี่ย ยังไม่ได้จัดการอะไรเรื่องนี้ได้เลยเพราะว่า ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับคลิปที่ผมแบบออกนอกสถานที่ก็คือออกนอกบ้านเนี่ยไปถ่ายเนี่ยคือแบบก็ยังเขินกล้องได้แบบยังอายต่อผู้คนอะไรเนาะก็แบบจะต้องหลบหลบบ้างบางทีแต่ว่า ถ้าแบบเป็นในบ้านเนี่ยก็แบบถ่ายได้แบบสบายๆไม่ต้องอายอะไรเพราะว่ามันเป็นแบบที่ของเราเองเนาะนั่นแหละ ถ้าถามว่าจัดการยังไงอ่ะก็ต้องแบบ ทำไปเรื่อยๆมั้งทำไปให้ชิน เนาะแต่ถ้าบ้านของตัวเองเนี่ยก็คือสบายๆไม่ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเพราะเป็นที่ของเรานะครับแต่ถ้าแบบออกไปนอกสถานที่เนี่ยเราแบบต้องยังไงนะ โฟกัสที่กล้องอย่างเดียวโฟกัสแค่กับคนดูถ้าแบบอะไรยังยังเขินๆนะให้เราโฟกัสกับกล้องให้เราโฟกัสกับคนดูอย่างเดียวนะครับก็ผมว่าจะเข้าใจเนาะโอเค เดี๋ยวไปคำถามต่อไป สร้างรายได้ได้ยัง อ๋อก็นะครับถ้าถามว่าสร้างรายได้ได้ยังตอนนี้ก็บอกว่าสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นในแพลตฟอร์มของ YouTube ซึ่งจะบอกว่า <laughs> ผมผ่านมาประมาณเดือนนึงแล้วนะครับ ได้มาประมาณเดือนนึงแล้วในการผ่านกฎสร้างรายได้ แต่ว่าถามว่ารายได้เยอะไหม บอกเลยว่า
<laughs> No.
ไม่เยอะเลยนะน้อยน้อยโอเค เพราะยังไม่มีคนดูเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค ต้องเข้าใจเนาะ ก็ไปกับคำถามต่อไปกันเลยนะครับ อยากได้คุณเป็นแฟน ฮะ อ่า นะ <laughs> โอเค อยากได้ผมเป็นแฟนเหรอ อ๋อ ก็แบบ ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างใช่ป่ะ ก็เนาะ ก็จะต้อง จะต้องมีแบบ อืม ไม่ไม่ไม่ ก็นะครับ ก็ใครอยากจะ จะจีบนะครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ ไม่ต้อง เดี๋ยว อ่า ผม เพราะผมไม่เอาแฟนนะครับ ผมไม่เล่นแฟน ผมยืนยันตรงนี้นะว่าผมไม่เล่นแฟน แน่นอนครับ นั่นแหละ ชัดเจน ถ้าอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเห็นผมเล่นแฟนนะ มากระทืบได้เลยจริง อันนี้ผมบอกตรงๆว่าผมไม่เล่นนะครับ เออ ถ้าเกิดใครเห็นนะ จัดมาเลย มาได้เลยครับ โอเค คำถามต่อไปดีกว่า บังเคยมีแฟนไหมครับ ก็ อ่า สำหรับคำถามนี้นะครับ ก็ตอบยังไงดี เคยมีไหมอ่ะ ก็ เคยมีครับ เคยมีคน คนเดียว เออ เคยมีคนเดียว แล้วก็ อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มี แล้วก็คิดว่าจะไม่มีอีกเลยนะ เอาเมียทีเดียว ชัดเจน นะ โอเค คำถามต่อไป เมื่อไรจะได้ถ่ายคลิปด้วยกัน อินชาอัลลอฮ์ครับ ผมกับยะลาเนี่ย มาถ่ายคลิปด้วยกันได้เลยครับ ผมว่า ผมคาดว่าจะ จะได้กลับมาที่หนึ่งนี่แหละ กลับยะลามาที่หนึ่งนี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละ เจอกันครับอินชาอัลลอฮ์ ไว้เราถ่ายคลิปด้วยกัน โอเค แล้วก็มาต่อที่คำถามสุดท้ายนะครับ Q and A ผมอยากให้บังทำคลิปคุยใน เอซ่า ครับ เอ๊ะ จริงๆนี่ผมจะทำตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าก็คือมัน อ่า อะไรเงี้ย บันทึกหน้าจอไม่ได้ เข้าใจป่ะ ผมไม่รู้จะทำยังไง ต้อง มันต้องหาวิธีที่จะ อ่า บันทึกหน้าจอให้ได้ งั้นนะผมทำคลิปแน่นอนครับใน เอซ่า ทำแน่นอนเนาะ แต่ว่าเนี่ยต้องไปหาวิธีการบันทึกหน้าจอให้ได้ก่อน เพราะว่าพอเราบันทึกเนี่ยมันจะเป็นสีดำ มันบันทึกไม่ได้เนาะ ไม่เหมือนกับแอป อ่า โอเมะ อ่า นั่นแหละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ กับสำหรับคำถามเนาะ ใครมีคำถามอะไรอีก ถามมาได้นะครับ แต่ว่ารอ อี พี สอง นะ สำหรับ Q and A นะครับ อี พี สอง จัดมาแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องรอโอกาสเนาะ รอโอกาส แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อ สองพัน Subscribe สองพัน ผู้ติดตามทั้งเพจ แล้วก็ทั้งใน YouTube นะครับ ขอบคุณจากใจ Terima kasih แล้วก็เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ อ่า ใต้คลิปบอกมาได้นะ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ จากกับสมันเตน สวัสดีครับ